สวัสดีครับผม don schellenberg พูดนะครับวันนี้เป็นวันที่ 28 เดือนกุมภา เราจะดูกราฟของทองนะครับ แล้วก็ ราคาปิดของลอนดอนนะครับ เวลากลางคืนวันศุกร์นะครับก็ 1,214 ของ comex ของ CME ก็ 1,213 แล้วก็ 70 เซนต์ อันนี้คือกราฟนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวอาทิตย์นี้นะครับอยู่ในกรอบ สี่เหลี่ยมตรงนี้ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับแต่ว่า range หมายความว่าจากข้างบนสุดไปถึงข้างล่างสุดก็29เหรียญ90เซนต์ สูงสุด 1,219.90 ราคาต่ำสุด 1,190 ส่วนต่างราคาปิด ส่วนต่างจาก ราคาปิดของอาทิตย์ที่แล้วมาถึงอาทิตย์นี้ ก็อยู่ในทางบวก10เหรียญแล้วก็40เซนต์นะครับ เริ่มบทวิเคราะห์ของเรา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราได้เขียน หลายสิ่งหลายอย่างก็คัดเลือกเขาเฉพาะตอนหนึ่งที่จะ นำมาอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ ได้เขียนไว้ว่า ตลาดเป็นไปได้นะครับที่มันจะตกทันทีในวันจันทร์ หรือในต้นสัปดาห์ แต่ต้องตกต่ำกว่า 1,200 นะครับหรือไม่ มันอาจจะลังเลแล้วก็ไปข้างๆหรือสูงขึ้นสักระยะหนึ่ง ก่อนที่จะมี การเคลื่อนไหวที่แน่นอนหรือว่าทิศทางที่แน่นอนนะครับได้เขียนไว้อย่างนั้น ความจริงเป็นยังไงครับเราก็อยากจะดู นะฮะ ในสไลด์ต่อไป ก็คืออันนี้ สิ่งที่เราพิจารณานะครับ การเคลื่อนไหวของอาทิตย์นี้ก็เป็นอย่างนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็สงสัยว่าตลาดอาจจะไปข้างๆหรือแสดงความลังเลใจสักระยะหนึ่ง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แท่งเทียน ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็น ได้แสดงถึงราคานะครับ ทั้ง5อันนะครับที่ปรากฏอยู่ในกราฟ ก็แสดงถึงความลังเลใจของตลาดส่วนรวม Range จากข้างบนสุดถึงข้างล่างสุดมันค่อนแคบจะ น้อยหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ทิศทางที่ อยู่ในระหว่างนี้ ในระยะสั้นๆอันนี้นะครับไม่ชัดเจนเอาละครับเพราะนั้นที่เรา ได้แปลข้อความการเคลื่อนไหวที่เราสังเกตอยู่ในกราฟนะครับ อยากให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปริมาณการซื้อขายนะเกือบจะเหมือนกันทุกวัน ทั้ง 5 วัน เป็นเวลานานแล้วนะครับที่มี ราคาสูง ปริมาณการซื้อขายสูงๆนะครับแล้วเวลานั้นทิศทางก็อยู่ในทางลง วันจันทร์อาทิตย์นี้ ทองก็ตกต่ำกว่า 1,200 แป๊บหนึ่ง วันอังคารด้วย แต่ไม่สามารถที่จะมีราคาปิดต่ำกว่า 1,200 นะครับ เพราะนั้นเป็นข้อแม้ของเราที่เราได้ พยายามทำนายหรือให้ความเห็นของเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว Outlook ของเรานะครับเวลานี้มี bias หรือว่าการลำเอียงในระยะสั้นนะครับว่าราคาอาจจะ ค่อยๆไต่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เราบอกอย่างนี้เพราะเหตุผลว่าตลาดมัน oversold นะฮะแล้วก็มี indicator บางอย่างอยู่ในเขต oversold ที่เรามี bias หรือความเห็นในระยะสั้นนี้นะครับไม่ได้เป็นการทำนาย มันได้แก่การที่เราจะเข้าใจแบบ logical นะเป็นการคาดหมายแบบ logical ตามเหตุผลที่เราเห็นอยู่ในกราฟนะครับ แต่เราไม่ได้เทรดไปตาม bias หรือความคาดหมาย เราจะ พยายามเทรด ใน ทิศทางของแนวโน้มใหญ่ ซึ่งใน กรณีครั้งนี้นะครับ ก็อยู่ในขาลง แต่ไม่ใช่ทันทีทันใดเราต้องมีสัญญาณที่ชัดเจนที่เกิดจากราคาหรือการเคลื่อนไหวของราคาเท่านั้นนะครับ ในเวลานี้ในกราฟ Daily นะครับ ยังไม่มีสัญญาณชัดเจน ไม่ว่าจะอยากเทรดขึ้นหรือลงก็ตามไม่ชัดเจน ถ้าหากว่า ตลาดสามารถที่จะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มีราคาปิด เลยแนวต้านที่อยู่ข้างบนนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนความคาดหมายของเรา และอาจจะเตรียมตัวที่จะเข้าการเทรดแบบระมัดระวังเพราะว่าเป็นการเทรดทวนแนวโน้มนะครับ และจะไม่คิดว่าจะ เริ่มเป็นการเทรดที่ได้กำไรมากมายทีเดียวต้องระวังนะครับจนกระทั่งตลาดได้พิสูจน์ว่าแนวโน้มเปลี่ยนจริงๆในระหว่างนี้ยังไม่มีสัญญาณอย่างนั้น เอาละครับ เดี๋ยวนี้อยากจะให้ดูกราฟการเคลื่อนไหวใน 1 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้พูดว่าในกราฟ Daily ไม่มีสัญญาณที่ชัดเจน แต่เมื่อเราดูกราฟ 1 ชั่วโมง เราเห็นว่ามีโอกาส 2-3 ครั้งในสัปดาห์ ซึ่งเราจะเข้าตลาดได้แล้วก็ได้กำไรด้วยนะฮะ ประการแรกก็บอกนะครับว่าการเคลื่อนไหวของอาทิตย์นี้อยู่ในระหว่างเส้นปะสองข้างในกรอบนี้ซ้ายไปถึงขวานะครับ ขอโทษไม่ได้เขียนไว้ธรรมดาผมจะต้องเขียนว่าวันที่เท่าไหร่ไปถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตลอดสัปดาห์มีการเคลื่อนไหวแค่นี้ในกราฟ 1 ชั่วโมง ทันทีวันจันทร์นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีโอกาสตรงนี้ที่จะ short ปัญหาก็คือว่าแนวรับอยู่ตรงนี้ในราคา 1,200 นี่นะฮะ ซึ่งในกราฟ Daily มันชัดเจน แต่ในกราฟ 1 ชั่วโมงมันสามารถที่จะทะลุลงแล้วก็มีราคาปิดต่ำกว่า 1,200 ในกราฟ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นในกราฟ 1 ชั่วโมง เราสามารถที่จะซื้อขายไปตามสัญญาณที่เกิดในกราฟ 1 ชั่วโมง ถึงแม้ว่าในบางกรณีกราฟ Daily อาจจะไม่เข้ามาร่วมในสัญญาณนั้นก็ได้นะครับ ตรงนี้ตกต่ำนะฮะ ทะลุแนวรับอยู่ใน 1,200 แต่ไปไม่ไกลนะครับ มันไปได้แค่ไหนนะครับ ประมาณ 10 กว่าเหรียญนะครับนะฮะ จากนั้นอันที่จริงตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูให้ดีๆนะครับ หรือถ้าเราเข้าใจสัญญาณของพวกแท่งเทียนนะครับ เราอาจจะมีโอกาสซื้อตรงนี้ ต้องระวังตรงนี้อีกนะครับ เพราะว่าบางทีและก็บ่อยครั้งเหลือเกินนะครับที่แนวรับมันก็จะกลายเป็นแนวต้าน ดูดีๆนะครับ มันกลายเป็นแนวต้านตรงนี้มันพยายามทะลุแล้วก็ไปไม่ได้ ลงมารวบรวมกำลังแล้วก็ไปได้อีกครั้งหนึ่งเอาละครับ ต่อไปนะครับเราสามารถที่จะเขียนเส้นแนวโน้มขาลงเพราะว่าราคากำลังขึ้น ตรงนี้เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะเข้าตลาด ถ้าเข้าทันทีตรงนี้นะไปถึงข้างบน ซึ่งแถวนี้ต้องถือว่าเป็นแนวต้านชั่วคราวนะครับ มองขวาแล้วก็จริงๆด้วยนะครับ มันเป็นอย่างนั้น มันเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หดลงมา แต่ถ้าเราเทรดอันนี้จริงนะครับ 1,200 หรือ 1,203 ประมาณนี้นะครับมาถึง 1,210 ก็อีก 8 เหรียญ ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่เยอะมาก แต่มีโอกาสนะ ทีนี้มันลงมา บางคนอาจจะเทรดอันนี้ก็ได้แต่ไปได้ไม่ไกลนะครับแล้วก็มันเปลี่ยนทิศทางอีกครั้งหนึ่งพอมันทะลุตรงนี้เป็นสัญญาณซื้อครับ ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าจะ <laughs> มากที่สุดของตลาดของอาทิตย์นะครับจาก 1,208 ไปถึง 1,219 ก็คือประมาณ 10 12 10 12 เหรียญนะครับซึ่งไม่ใช่น้อยแต่เดียว ถ้าได้เทรดทุกครั้งนะครับ พอมันเริ่มแสดงว่าอาจจะเป็น top นะครับก็ต้องระวังถอนตัวไปจากตลาด แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งแต่อันนี้ก็ไม่เท่าไรนะครับแล้วก็เป็นวันศุกร์สายๆด้วยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามเข้าใจรูปแบบที่เกิดขึ้นจากราคาและการเคลื่อนไหวในทั้งระยะยาวและระยะสั้น ในระยะสั้นเทรดได้นะครับ ทวนแนวโน้มได้แต่ต้องระวังเพราะมันยังเหมือนอย่างในอาทิตย์นี้นะครับมันไปได้ไม่ไกล อาทิตย์หน้าเป็นยังไงคอยดูสัญญาณด้วยนะครับแล้วก็เทรดไปตามความเข้าใจของท่านด้วยขอให้ โชคดีในการเทรดนะครับสุดท้าย ก็ลงท้ายด้วย technical นะครับ ซึ่งมี เส้นค่าเฉลี่ย2แบบ Sto MACD และก็ปริมาณการซื้อขายสำคัญที่สุดนะครับแนวรับแนวต้านฝากไว้ให้กับท่านด้วยนะครับโชคดีด้วยนะครับสวัสดีครับ